ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
ซีออยคุณประโยชน์จากน้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น สี่ ชนิด ดิอโรคยาคลินิก เราจริงจังเรื่องการนวด ดิอโรคยาช็อป ร้านจำหน่ายสินค้าสุขภาพ หนังสือใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ฉบับสมุนไพรห่างไกลโรค ใครไม่ป่วยยกมือขึ้นช่วง Insight ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรายังอยู่ในประเด็นเรื่องการดูแลเส้นผมให้ห่างไกลจากปัญหาต่างๆค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้ไปพูดคุยกับเจ้าของสูตรสมุนไพรนาโนเวทและวิธีการแก้ปัญหาผมร่วงของผู้ชายกันมาแล้วค่ะ แต่สำหรับวันนี้เรามาพูดถึงปัญหาเส้นผมของสาวๆที่ชอบดัดกัดย้อมไดร์ผมเป็นประจำกันบ้างค่ะ ว่าจะเกิดปัญหากับเส้นผมได้อย่างไร และนวัตกรรมจากธรรมชาติจะช่วยแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่า ต้องมาติดตามกันในวันนี้ค่ะ ตอนนี้เราทั้งสองคนจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนที่ชอบทำร้ายเส้นผมค่ะ ดูเหมือนใจร้ายนะ แต่จริงๆแล้วไม่เลยค่ะคุณอรชุมาเอกโกมลหรือว่าคุณจาเอกค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณเจ้าเอ๋ครับ
ะสวัสดีค่
ะ
ผม
ะ
จริงๆที่บอกว่าดูเหมือนใจร้ายไม่ใช่ร้ายอะไรร้ายกับเส้นผม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าได้ข่าวว่าทำร้ายเส้นผมมาเยอะมาก
ทำ ทำเยอะค่ะ
ครับผมเออทำผมบ่อยขนาดไหนครับ
อืม
ทำผมเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ
ครับผม
จะไร
อืม
ครับ
ผมหนีบผม
อืม ครับ
ค่ะเพราะถ้าไม่ทำเนี่ยผมจะฟูไม่เป็น
ค่ะ
อ่า
ทรงอะค่ะ
แต่
ผม
หลังจากนั้นไปทำมายิ่งไปกว่าเดิมอีก
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่ให้ผมชี้ฟูทำ
อืม
ใช่
อะไรมาบ้าง
ยืดผมค่ะ
อืม
ยืดผม
ครับ
ใช
โอ้สา
่
อ๋อ
รเคมีทั้งนั้นเลย
ค่ะใช่
ครับ
ค่ะ อะไรอีกคะ
ก็ดัดผมค่ะ ทำสี
ค่ะ
ครับ
อืม
เออ
ค่ะ
เต็ม steam เลยนะคุณนะ
เป็นทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> คือ
ทุกอย่างที่เราสามารถทำกับผมได้
เอาอย่างเงี้ย มันเกิดปัญหาขึ้นไหมครับพอทำมากๆเข้ามากๆเข้ามัน
แน่นอนค่ะก็ผมเสียค่ะ
เป็นยังไงฮะ ครับ
ค่ะ
ผมร่วงค่ะ
ครับ
อืมอืม
ใช่ผมรากผมไม่แข็งแรงค่ะคือตอนสระผมเนี่ยพอกาวผมใช่ไหมคะก็ติดมือมาเลย
เออ เอาอย่างนี้ปึ๊บ
โอ้โห
ใช
ไม่ไม่ไม่ต้อง
่
แค่รูดเนี่ยนะ
ขยี้นะ
ใช่ค่ะพอเวลาเราสระผมยังไม่ทันจะขยี้อะค่ะ
เออ ครับอืม
ก็กาวหลุดมา
หลุดมา
ค่ะ
อ๋อ
แล้วมาเจอนาโนเวทได้ยังไงครับ
ค่ะ จากพี่ที่ทำงานค่ะ
ที่ทำงานนะแนะนำ
อื
ใช่
ว่า
ม
แนะนำว่า
เฮ้ยน่าจะลองใช้ดูนะ
นี่ ลองใช้ดูค่ะเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับอืม
ค่ะ
เพราะว่าผมของเราผ่านสารเคมีมาเยอะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ครับคือเอามาใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็จะมีกลิ่นนิดนึงอ่าใช่แต่ก็โอเคค่ะ
เออกลิ่นมันแรงหน่อยนะ ครับ
ผมนิ่มที่หลังจากการใช้ครั้งแรกหลังสระนะคะ
อืม ครับ
ผมนิ่ม
อืม
ผมมีน้ำหนัก
ครับ
ค่ะ
ก็กลับไปบอกพี่เขาเออโอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ครับเวลาใช้นาโนเวทแล้วนะความรู้สึกคือมันว่ารู้สึกอะไรที่มันต่างกันต่างจาก
อืม
ผลิตภัณฑ์อื่น
ก็รู้สึกว่ามันไม่มีส่วนผสมของสารเคมีอะค่ะ
ค่ะ
ๆอืม
ให้ความมั่นใจว่าเราสัมผัสกับธรรมชาตินะ
ในข้อที่หนึ่ง ครับ
ผมของเรานี่บริสุทธิ์
อืม
อ่าครับ
มันนั้น
อืม
ในสองคือผมหนาขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ก็คือแต่ว่าต้องใช้เวลานะคะ
ครับ
จะรู้สึกว่ามีผมใหม่งอกขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะจะเห็นเป็นไรผมอ่อนๆนะคะ
อืม
อือ
ก็
อืม
หือ
คือทำให้รู้สึกว่าผมหนาขึ้น
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผมดกขึ้น
ครับ
แล้วผมที่เคยหลุดร่วง
อืม
อืม
เมื่อก่อนก็ร่วงน้อยลงจนบางทีสระผมบางครั้งก็ไม่ร่วง
ค่ะ
อืม
ใช่
ค่ะสูตรที่คุณ
ครับผม
ค่ะ
จ๊ะเอ๋ใช้นี่คือใช้เป็นสูตรไหนอะคะ
สูตรหนึ่งค่ะ
สูตรหนึ่งสี
สูตรหนึ่งสีเขียว
สีเขียว
อ๋อ
อืมประมาณสักกี่เดือนนะถึงได้ขนาดนี้อ่ะทำไมถ้าคุณผู้ชมบอกโหผมสวยจังเลยอยากได้
ค่ะ มา ต่อ ต่อเนื่อง
อืม
แบบนี้จังเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> นานไหม
ต้อง
ทำไง
ต้องใจเย็นๆนะ
อ่า
อ่าประมาณ
คะต้องต้อง
ฮะ
สักกี่เดือนฮะ
ใช้ต่อเนื่องของใจเอ๋นี้จะประมาณ
อืม
สามถึงสี่ เดือน
อืมจะเห็นผลเลยแหละว่า
ค่ะ
ค่ะ
สภาพผมและหนังศีรษะจะดีขึ้น
ใช่ใช่ ดีขึ้นผมดูมีสุขภาพดีมีน้ำหนัก
อืม ครับ
ค่ะ
อืมตอนนี้สียังผมเห็นสีเหมือนสี
ค่ะ
ผมทำสีค่ะทำ
โค้กอันนี้ก็ทำนะ
เออ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าผมแบบ
แสดงว่า
ก็
อ่าก็ยังดูดีอยู่
ไม่เสียอะ
ค่ะ
อ่า
อืม
ผ่านการฟื้นฟูมาก่อนหลังจากที่ผมเสียใช่ไหมคะแต่ก็ผู้หญิงอดไม่ได้
ครับ อืม ครับอ่า
ค่ะต้องสวย
จะผมดำก็กระไรอยู่
อ๋อโอเคครับแล้วนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณออนชุมาเอโกมลนะครับหรือว่าคุณจ๊ะเอมากๆสำหรับความรู้ดีๆนะครับแล้วก็ประสบการณ์ดีๆแล้วก็เส้นผมสวยๆให้คุณผู้ชมได้เห็นอ่านะครับขอบคุณ
<laughs> ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นะครับเราไปคุยกับผู้ที่มีปัญหาเส้นผมเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของทำผมบ่อยนะครับทำสีผมโกรกผมบ่อยๆคุณนกก็มีปัญหานั้นเช่นกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ปัญหาเยอะมากทำสีผมก็ด้วยไรผมใช้สเปรย์ใช้แว็กใช้ผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมทุกอย่างทุกแบบเลย
อืม ครับ อืม ครับ ปัญหาของเส้นผมและหนังศีรษะที่เนื่องจากการทำผมบ่อยๆเนี่ยนะครับจะแก้ปัญหาอย่างไรดีเราไปคุยกับคุณหมออัญวุฒิช่วงญาติกันดีกว่าครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
หมอค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
ที่นกพูดไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะคุณหมอ
ครับ
มันคือการทำร้ายเส้นผมอย่างหนักนะคะ
อืม
เวลาที่เราพูดถึงการ
ครับ
การทำอะไรต่อเซลล์เนี่ยมันก็ต้องมีเหตุทางกายภาพเหตุทางเคมีอย่างกายภาพเนี้ยเราเป็นคนที่ชอบเกาผม
ค่ะ อ๋อ
อ่าครับผมใช่
เล็บเนี่ยนะครับบางทีเราก็มีอะไรที่สกปรก
ครับ ครับ
ค่ะ
ไปทำให้หนังศีรษะมันมีการฉีกขาดเพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดเรื่องการอักเสบอย่าลืมว่าหนังศีรษะมันมีไอตัว
ครับ ครับ
ที่จะเรียกว่าปมผม
อืม
ค่ะ
นะครับมันเกิดการระคายเคืองพวกนี้
ครับ
อือ
อ๋อ
มันก็ทำให้
หือ
ครับ
ผมหลุดร่วงง่ายการทำงาน
ก็เหมือนคนที่บีบสีบ่อยๆอะไรอย่างนี้
อ่าอันนั้นถูกไหมคล้ายๆกัน
เออนี่อักเสบเลย
ผมก็จะอักเสบ
ถูกไหมติดเชื้อได้ง่ายด้วยโดยเฉพาะ
ครับ
ค่ะ
เชื้อราถูกไหมครับก็ทำให้ผม
อืม
อืม
คันผมร่วงเป็นรังแคเรื่องนี้นั่นไปอันนี้กายภาพ
ครับ อันนี้แบบกายภาพแล้ว
ค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่องของสารเคมี
เกาๆครับ
อืม
ที่เราไปเจอกันคือเรื่องใส่เรื่องของน้ำยาสระผมบางชนิด
อืม
ค่ะ
นะครับหรือเรื่องของการย้อมสีผม
ครับ
อืม
อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งหรือสเปรย์อะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดเรื่องของการสะสมสะสมอะไรสะสมสารโลหะหนัก
โอ้ผม ครับ ครับผม สารโลหะ
อืม
ใช่เพราะว่าไอ้พวกในสีในพวกน้ำยาที่อาจจะมีเรื่องของปลอดมีเรื่องตะกั่ว
หนักใช่ไหมฮะ ครับ อ่า ครับ
นะดีไม่ดีอาจจะเป็นเรื่องของสารหนูที่ปนเปื้อนในเครื่องสำอางก็มี
โอ้โห
ค่ะอุ้ยอย่างนี้คือมัน
สารหนูเลยครับ
นะครับ
มันตกค้างในร่างกายเราอะ
อ่ะมันก็ไปเรื่อยๆซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อมันซึมเข้าทางหนังศีรษะได้ใช่ไหมครับโลหะหนักมีผลต่อหนังศีรษะหรือว่าเส้นผมยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ใช่ ใช่ครับ มันมีผลต่อเซลล์
อ๋อครับ
แล้วหนังศีรษะเราผมเราก็คือเซลล์ถูกไหม
ค่ะ
เซลล์ชนิดหนึ่งครับ
เพราะว่าโลหะหนักเนี่ยหน้าที่ของมันเลยที่จะทำให้มีปัญหาคือหนึ่งทำลายโครงสร้างของเซลล์ปัญหาที่สองก็คือใช่ทำให้ไมโตคอนเดรียหรือส่วนหนึ่งของเซลล์ที่ให้พลังงานเนี่ยมันเสื่อมสภาพ
ครับ เสียเสียรูปร่างไป ครับ
ค่ะ
ทำให้เกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ให้ ดี เอ็น เอ เปลี่ยนจะทำให้เกิดอะไร
ครับ
ค่ะ
มะเร็งถูกไหมครับอันนั้นในสามอย่างหลักๆที่ทำให้
อ๋อครับ ครับ
อ๋อ
เซลล์นั้นมีผลกระทบ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ไม่รู้ไงรู้จริงอ้าวเฮ้ยทำไมผมร่วงแล้ว
เออมันไปแล้ว
เออ
ผมงอกเร็วกว่า
มันไม่
มาตอนไหนก็ไม่
เดิมอะไร
ใช่
รู้ตัวเลยนะ
อ่ะประมาณนั้นถูกไหม
คือหลายคนผมผมมีเพื่อนหลายคนนะที่เขาโดนสารเคมีแล้วเขาผมไม่ขึ้นอีกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาเกิดตรงนั้น ใช่ มัน
อืม
ผมก็เจอ
ก็มีครับคือผนังมันหลวมแล้วผนังที่มันรัดผมเนี่ยมันมีปัญหาการอักเสบจากอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้การมั่นคงของผมเนี่ยมันไม่ดี
อืม
ระยะที่ผมเจริญเติบโตระยะที่หยุดการเจริญเติบโตระยะผมที่ร่วงเนี่ยมันอาจจะผิดปกติพอผิดปกติ
ครับ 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 อืม
ค่ะ
ปุ๊บมันก็ทำให้เกิดเรื่องของผมร่วงขึ้นมา
ครับอืม
ได้ง่ายขึ้นอันนี้พอนี้เราทำนี้ทุกวันเนี่ยมันก็กลับเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ทำ
ครับ ครับ
คนที่ทำทุกวันก็มีผล
อืม โอ้ยิ่ง
กระทบ
อืม
เพิ่มความเสี่ยงเยอะ
มากกว่าใช่
ครับ
เข้าไปอีกเลย
แก้ไขยังไงดีครับคุณหมอครับ
ก็ต้องไปดูก่อนว่าเรามีปัญหานี้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นตรวจปัสสาวะดูว่ามีโลหะหนักในร่างกายเรามากน้อยแค่ไหนที่เราเจอบ่อยๆก็คือไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเองเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าสารหนูเนี่ยอันดับที่หนึ่งในปัสสาวะ
อืม ครับ ครับ อืมให้ปัสสาวะอ่า
หมายถึงว่าเราขับออกมาเนี่ยเราตรวจเนี่ยส่วนใหญ่เพราะว่าในเลือดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บ่งชี้
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่ามันมีไอสารโลหะหนักอยู่ในเนื้อเยื่อก็มีเพราะงั้นเนี่ยเราก็อ่ะดูจากปัสสาวะดูที่ว่ามันเราขับออกมาเท่าไหร่
ครับ ปัสสาวะมา อืม
ค่ะ
นะถ้าออกขับมาเกินแสดงมันก็มีในร่างกายเกินแน่ๆอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
แสดงว่าโอ้โหมัน อ่า
เราได้เจอกันประจำ
ฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะครับว่าหาสารอาหารดีๆให้กับเส้นผมนะครับแล้วก็ใช้อะไรที่มันเป็นสมุนไพรหรือว่า
ใช่
ค่ะ
จากธรรมชาติเนี่ยดีที่สุดแล้วใช่ไหมครับคุณนกครับอืม
ใช่แล้วค่ะคุณนัทค่ะนั่นถูกต้องที่สุดเลยค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมออัญวุฒิช่วยวงญาติมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ข้อแนะนำกับพวกเราและก็คุณผู้ชมค่ะ
อืม ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอ
หมอ
สวัสดีครับคุณนะครับ
ครับ
และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างค่ะวันนี้ขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะที่เอสติก้าคลินิกค่ะอยู่ที่ซอยรัชดาซอยเจ็ดหรือว่าซอยนาทองนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เรานั่งอยู่ข้างคุณณัฐนราจุลเวชครับจะมาให้คำตอบเรื่องนี้กันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณัฐคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดี
บ
เราเจอกันทุกสัปดาห์เลยนะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้จะเป็นในส่วนของคนที่มีปัญหาเรื่องของการทำผมมาเยอะมาก
อืมใช่
จริงๆดิฉันก็โดนทำร้ายมาเยอะมาก โดนทำร้า
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
ยทำทุกวันเลย
ค่ะ
เออนะครับแบบนี้เนี่ยมีคนคอลเข้ามาหาบ้างไหมครับ
อืม
เยอะมากเลยค่ะเกิดจากสารเคมีนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
จะมีคนหนึ่งที่โทรศัพท์เข้ามา
ครับ
เป็นผู้ชายอ๋อ
อืม
อ่าผู้ชายเหรอครับ
ใช่ค่ะแต่คนนี้เนี่ยเขาทำผมแรงมาก
อ่าใช่ไหม อืม ครับ
เราเรียกเขาว่าน้องฮิปฮอปเขาโทรศัพท์มาเขาอยากมาหาเรา
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เขาก็มาก็เขาย้อมสีผมแบบแรงมาก
อืม ครับ แรงมา
แล้ว
อืม
เป็นไงครับ
ผมเขาก็เสียมากๆเลยทางเราก็แนะนำไปว่าน้องโกนเลยไหม
ครับ
โอ้
เออโอ้
อ่า
ให้โกนเลยเหรอคะคะ
เอ้า
แต่เรารับรองว่า
มันก็
อืม
ขึ้นมาใหม่ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ
นี่
อ๋อแล้วแล้วปัญหาตอนนั้นมันคือมาเป็นยังไงครับคือมันเป็นผมไม้กวาดหรือว่า
ค่ะ
อืมอืม
มันเริ่มหลอมแหลมแล้วหรือว่ายังไง
ไม้กวาดเลยค่ะแล้วก็บาง
ครับ อ๋
อ๋อ
เครียดแล้วน้องเริ่มเครียดแล้วค่ะ
มันเออมันติดมันร่วงแล้วดิ
คือผม
น้องเขาดูทางเน็ตมาแล้ว
ครับ
ค่ะอ๋อศึกษา
ค่ะแล้วก็จะมี
อืม
ข้อมูลมาก่อนอืม
ใช่ค่ะ feed feedback ต่างๆเกิดขึ้นก็จะมีทั้งผู้หญิง
ครับ
อืม
ผู้ชายเข้ามาเม้นก็
อืม
โอเคเขาก็ยอมค่ะพอหลังจากนั้นมาผมก็สวยขึ้นมาเลยค่ะสำหรับผู้หญิงเนี่ย
ครับ โกนเลย
อืม
จะมีเยอะมากเลยผมเสีย
ค่ะ
ครับ
ผมแห้งแตกปลาย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะมีผมมัน
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จนกระทั่งผมร่วง
ครับ
ค่ะส่วนใหญ่จะยอมให้ร่วงกันไปแล้วถึงจะ
อืม
อืม
โทรศัพท์มา
อ๋
ครับ
คือจริงๆควรจะป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ
อ เออ
ตัวนาโนเวชสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงบ้างนะครับอืม
ตัวนาโนเวจะมี Active ใช้สำหรับการบำรุงรากผมพอเรา drop ไปแล้วเนี่ยแล้วก็บางท่านใช้อบไอน้ำ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในครั้งแรกที่ใช้เนี่ยผมเนี่ยจะนุ่มขึ้น
อ
ครับ
อ่าเขาก็เลยอุ๊ยทำไมรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรก
ืม
ไม่ต้องใช้ยังไงนะครับตัวหยดไปที่หนังศีรษะ
หยดไปแปดจุด
แปดจุด
ค่ะ
ค่ะก็กล่าวหนึ่ง
เก้า
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ๋อคือเอาทั้งหนังศีรษะนะไม่ใช่
ใช่
อ๋
แค่ตรงไม่ใช่แค่ตรงร่วงนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะจุดหนึ่งก็คือ
อเลย
drop ไปจุดหยดไปหนึ่งถึงสามหยดแล้วก็คลึงนวดเบาๆ
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทิ้งไว้
ทิ้งไว้
ห้าถึงสิบนาที
ครับ
แล้วก็สระผมตามปกติค่ะ
เออ
แค่นั้น
ส่วนประกอบสำคัญที่จะช่วยแก้ไขปัญหาคนที่เจออย่างเงี้ยต้องไปทำผมใส่สีกัดย้อมอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลามันคือตัวอะไรคะสมุนไพรอะไรคะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันงา
ครับ
อืม
เราใช้ Active ตัวนี้มาช่วยในการบำรุงรากผมจะส่งผลให้เส้นผมของเราเนี่ยแข็งแรงผมที่มีอยู่ก็จะแข็งแรง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมที่งอกขึ้นมาใหม่ก็จะอุดมสมบูรณ์แต่ถ้าหนังศีรษะมันก็
อืม ครับ
ค่ะ
จะใช้เป็นเอ็กซ์ต้าก็ได้ผู้หญิงที่ผมบางไปแล้วไม่ต้องตกใจค่ะตัวเอ็กซ์ต้าสามารถช่วยได้
ครับ อืม อ๋อ
ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
จะไปทำลายไขมันที่รูขุมขน
ครับ
แล้ว
อ๋อ
ผม
ก็เติม Active เข้าไปเป็น Double Active
ครับ
ค่ะ
ค่ะสูตรหนึ่งก็จะก็คือหนึ่งเท่าสูตรสองจะเป็นรังแค
โอเค
ค่ะ
ค่ะส่วนสูตร Extra เนี่ยก็คือ Double Active คือมากกว่าสูตรหนึ่ง
ครับ
สองเท่าสำหรับผู้ที่มีปัญหาต่างๆเนี่ยถ้าแก้ปัญหาก่อนอย่างเช่นรังแคเชื้อราหนังหนังศีรษะเหมือนที่เคยพูดไปแล้วก็จะเป็นวันเว้นวันไปก่อน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยต้องการบำรุงรากผมให้เป็นปกติก็วัน
ครับ
อืม
เว้นวันใช้ตัว
อืม
Anti Hair Loss
อ
หรือ Anti Hair Loss
ครับ
ื
Extra ค่ะ
ม
อืม
สามารถใช้ได้เป็นประจำ
ค่ะ
ประมาณกี่วันครับถึงจะเห็นผลว่าอ๋อผมเสียเนี่ยดีขึ้นแล้วนะ
จริงๆอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ก็เริ่มเห็นผลอย่างชัดเจนแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าอยากจะไปหาซื้อ
อืม อืม
ตามร้านทั่วไปเราไปซื้อที่ไหนได้บ้างไหมคะ
จริงๆเรามีทางด้านออนออนไลน์นะคะที่ขายอยู่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็จะ search เข้าไปที่ นาโนเวช ก็จะอยู่ใน ดับเบิลยู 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 ดอท นาโนเวช ดอท คอม
ครับ
ค่ะ
หรือว่าจะมีคนที่รับของเราไปขายจากการเป็นลูกค้า
ครับ
อืม
เราเนี่ยแหละค่ะ
อืม
รับของเราไปขายตอนนี้จากความไว้วางใจเนี่ยมากว่า
ครับ
ยี่สิบ ปีจากตั้งแต่รุ่นคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีคนรับไปขายเยอะตอนนี้ก็จะมีประมาณทั่วประเทศแล้วค่ะ
อืม ให้คุณนัทสรุปดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วตอนนี้นาโนเวชทำอะไรอยู่แล้วก็อนาคตนะครับจะช่วยเรื่องของปัญหาทางศีรษะคนไทยได้ยังไงครับ
ค่ะ อืม
จากการที่เราเนี่ย
อืม
มีการตอบปัญหาจากจากลูกค้านะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ว่าเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะมีการนำไปวิจัยต่อ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้สินค้าเนี่ยของเราเนี่ยออกมาได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดพิมพ์ถามมาโทรศัพท์มา
อืม ครับ อืม ครับหรือว่าโทรมา อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอบก็จะมีตอบใน
อืม
Facebook
ครับอ๋อ
ค่ะหรือตอนนี้เราก็มี ไลน์
ครับ
อ๋อ
โอ้โหที่สื่อสาร
ค่ะ
โห
ทุกช่องทางเลยนะ
นั่นน่ะสิแบบ
ใช่
เอาทุก
อินเทรน
ค่ะ
ทางเลยครับ
ด์มากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะคือเอาปัญหามาแล้วก็มาแก้ไขหาวิธีแก้ไขใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยใช้เทคโนโลยีแต่เราใช้ธรรมชาติบำบัดค่ะ
อืม ครับอ๋อผมแนะนำอะไรให้ผู้ใช้หน่อยดีกว่าว่าวิธีการดูแลนะครับเรื่องของเส้นผมจะต้องทำยังไงดีครับ
ค่ะ
วิธีการนะคะที่เราจะดูดูแลเส้นผมเนี่ยเราก็จะต้องแบบใช้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเกิดปัญหาค่ะ
ครับ อืม
ก็คือว่าอย่าไปรอให้ปัญหาเนี่ย
ครับ ครับ
มันมันมันเกิดมาก่อน
ครับ
ค่ะ
มากๆอะไรเงี้ยค่ะพอเราเริ่มอายุเยอะขึ้นมีผมร่วงหรือว่าเป็นโรคอะไรก็ตามอย่างเช่น
อืมได้ อืม ครับ ครับ
เอส แอล อี
อืม
อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะพอผมร่วงเนี่ยก็ให้รีบใช้
ครับ
อืม
ของเราเป็นธรรมชาติสามารถใช้ได้เลย
ตลอดทั้งสี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณนัทมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเราอยู่ตลอดเลยครับผมต้องขอขอบคุณคุณณัฐลาจุลเวชมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนัท
ขอบคุณครับผม
และสำหรับเดือนหน้าค่ะห้ามพลาดเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราจะมีเรื่องราวที่รอพวกเราเนี่ยไปเจาะลึกกันอยู่กับใครไม่ป่วย
ครับ
Insight ค่ะใครที่รออยู่กับใครไม่ป่วย In Trend ได้เจอกันแน่ในช่วงหน้าแต่อยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น